ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับรางวัลราชภัฏสดุดีที่อาตมาภาพได้รับนั้นถือเป็นกำลังใจในการทำงานว่าเราได้ทำงานในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามวิสัยทัศน์และพันธกิจที่ตั้งไว้ ก็ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นลำดับแรกและต้องเป็นเลิศแห่งการให้และการแบ่งปันต้องเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ วันนี้นอกจากหลวงพ่อได้ทำงานเป็นชิ้นงานแล้วไซ ก็ทุกๆคนยังเห็นประจักษ์ว่าทำอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดยั้งอันนี้เป็นสิ่งที่จะถ่ายทอดให้กับลูกหลานที่เป็น DNA พบโชคเพื่อให้จะ ดำรงคงไว้อันนี้ถามว่ามีความภูมิใจดีใจอะไรหรือเปล่ากับการรับรางวัล กำลังใจต่างหากเล่าที่ได้จากมหาวิทยาลัยท้องถิ่นซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยใกล้วัดแล้วก็เห็นความสำคัญของวัดซึ่งหลายๆองค์กรที่อยู่ใกล้กันก็มักจะขัดแย้งมักจะไม่ เห็นความสำคัญแต่สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏถือเป็นมหาวิทยาลัยที่เล็งเห็นความสำคัญของการทำงานของพระภิกษุเพื่อสังคมโดยให้โอกาสกับพระได้มีรางวัลอันชื่นเกียรติอันนี้ด้วย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน